มาค่ะอาจารย์แมะแม่นเวอร์มาแล้วนะคะเดี๋ยวรอบนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะว่าเดือนตุลาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอบนี้ อาจารย์จะดูเป็นราศีนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวปกติอาจารย์ดูเป็นรายวันรอบนี้ดูเป็นราศีเพราะมี เอฟ ซี ขอมากำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเกิดช่วงครึ่งเดือนแรกเราดูเป็นราศีแล้วครึ่งเดือนหลัง ดูเป็นแต่ละวันเกิดจะดีไหมจะได้แบบว่าแต่ละคนเอามา mix กันกันในเดือนเกิดของตัวเองนะว่าวันนี้เกิดวันนี้เป็นยังไงใครเห็นด้วยเนี่ยกดหนึ่งหน่อยนะกดหนึ่งเป็นกำลังใจอาจารย์จะได้รู้ feedback นะคะ อ่ามาดูกันค่ะชาวราศีธนูตอนนี้ การงานเนี่ยถือว่า กำลังมีงานที่แบบมีเป้าหมายในการงานที่ดีขึ้นมีการเดินหน้านะคะและที่สำคัญเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยนะคะ และ มันมีโอกาสที่จะสำเร็จในหน้าที่การงานใหม่ๆค่อนข้างสูงนะชาวราศีธนู แต่เรื่องการเงินเนี่ยให้ระวังนิดนึงเพราะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หมายถึงการสร้างรายได้ครั้งนี้หรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะมีรายได้เงี้ยสมมติคุณบอกว่าคุณอยากมีรายได้แบบว่าเดือนละ ห้าหมื่น ตอนนี้ยังไม่ถึงเป้านะอาจจะได้แบบว่าประมาณครึ่งทางอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือมีโอกาสไปถึงเป้าไหมยังมีโอกาสอยู่นะแต่ว่าจะช้าหน่อยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องอดทนรอคอยก็อยากให้ชาวราศีธนูเนี่ยอดทนรอคอยนิดนึงนะนะคะ ทีนี้เนี่ยการเงินเนี่ย เหมือนกับคุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ได้แบ่งหมวดหมู่การสร้างรายได้เวลาค่อนข้างเยอะนะชาวราศีธนูแต่ว่ามันยังไปไม่ถึงนะอาจารย์บอกก่อนที่ที่ต้องย้ำตรงนี้เพราะว่าไม่อยากให้ผิดหวังประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยที่ต้องย้ำตรงนี้เพราะว่าเผื่อบางคนก็คิดว่าเอ้ยเราจะได้รายได้นี้เพื่อที่จะนำเงินไปใช้แบบนี้แบบนี้ก็อยากให้ระมัดระวังในช่วงนี้ไว้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะแบบเหมือนกับเป็นช่วงที่แบบ หงุดหงิดกับแฟนบ้างแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะยังยังโอเคอยู่แต่แบบแฟนบางคนเนี่ยเจ้าอารมณ์พอสมควรหรือว่าเป็นช่วงที่แฟนเนี่ยค่อนข้างหงุดหงิดบ่อยนะ เออเพราะฉะนั้นก็ประคองประคองกันไปนะคะนะก็เรียกว่า อย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดสินใจนะเพราะบางคนเนี่ยแบบเออนิดเดียวก็ตัดสินใจเลยว่าแบบเออไม่เอาละไม่อยากไปต่อละแต่ที่อาจารย์บอกเนี่ยเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเออคบกันมานานเนาะเออแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยที่แบบมันถึงจุดที่แบบ รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อก็ทิ้งเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยลองหันหน้ามาคุยกันก่อนเนาะเพราะว่ามันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกใช่ไหมเออทีนี้เนี่ยถ้าช่วงเนี้ยรู้สึกว่าคู่ของเราอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงขนาดนั้นจารย์แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกแฟนหงุดหงิดบ่อยลองถอยระยะออกมานิดนึงนะคะเช่นแบบว่าอ่าบางคนบอกก็อยู่บ้านเดียวกันไม่รู้จะถอยระยะไงก็เออลองคุยกับเขาให้น้อยลงหรือว่าช่วงนี้อ่ะกลับเข้ามาในบ้านก็ลองเปิดเพลงเปิดแอร์เย็นๆปรับบรรยากาศในบ้านหน่อยเนาะเพื่อลดความหงุดหงิดกันละกันนะคะชาวราศีธนูนะ ทีนี้เนี่ยอุปสรรคคืออะไรอุปสรรคเนี่ยก็ยังย้ำกลับไปเรื่องเงินในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นะคะ ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สร้างรายได้ขนาดนั้นแต่ถามว่างานที่คุณวางเป้าไว้เนี่ยมันมีโอกาสต่อยอดได้ไหมต่อยอดได้แต่ช้านิดนึงนะชาวราศีธนูจันอยากให้ใจเย็นนิดนึงนะคะนะแต่ว่ามันยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันช้าจังมันอะไรรอคอยนิดนึงนะเพราะอาจารย์มองว่าความสำเร็จยังมาถึงอยู่แต่ว่าขอค่ะรอบนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ เอ่อ เสริมดวงเนี่ยอาจารย์อยากให้ลองไปทำสังฆทานนะคะนะทำสังฆทานให้กับ เอ่อ พ่อแม่หรือบรรพบุรุษของเราผู้มีพระคุณในชีวิตเรานะสมมติบางคนพ่อแม่ยังอยู่อย่างเงี้ยก็ไปทำบุญโดยการให้กับบรรพบุรุษนะคะถวายของมีคมลงไปหน่อยในชุดสังฆทานนะคะเช่นเข็มด้ายหรือว่า มีดโกนหนวดก็ได้นะคะหรือว่ามีดที่ใช้ในครัวก็ได้เพราะเราถวายพระพระก็เอาไปให้ให้แบบห้องครัวใช้หรือพระบางท่านเนี่ยค่ะท่านอาจจะแบบมีการใช้แบบปอกผลไม้หรือว่าถวายเป็นคัตต้งคัตเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อแก้เคล็ดในการเดินทางนะอุบัติเหตุในการเดินทางต่างๆด้วยนะคะนะก็ขอให้ชาวราศีธนูเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จนะในช่วง quarter สุดท้ายของปีนะคะ เพียงแต่อย่างที่บอกอดทนนิดนึงแล้วลองไปแก้เคล็ดอย่างที่อาจารย์บอกดูนะเผื่ออะไรต่อมีอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ อ๋อลืมบอกไปว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าสามารถเอ่อ ข้ามถิ่นฐานข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหว้พระทำบุญได้นะคะก็ยิ่งดีเช่นยังไงก็เหมือนกับเออเราข้ามไปไปเกาะเกร็ดเนี่ยทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะคะชาวราศีธนู ใครฟังคลิปนี้แล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะมาให้กำลังใจชาวราศีธนูด้วยกันหน่อยนะคะ